อนรับสู่ช่อง AomSincere นะคะ วันนี้ออมจะพาทุกคนมาลง rank MLBB นะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์ศุกร์แห่งหรรษาหรือเปล่าของหลายๆคนนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะทุกคน
I do what I want to do.
จะวันเสาร์อาทิตย์แล้วออมก็พาทุกคนมาลง rank นะคะ แล้วก็สังเกตวันนี้ไม่มั่นใจว่าหยุดหรือเปล่าทำไมแบบ
It is in despair that I see the
เพื่อนในเกม on เยอะจัง
The enemy
หรือว่า
fondest hopes.
is picking.
ช่วงพักหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเลยนะคะ
The southern seas are my domain.
ก็ยินดี ต้อนรับทุกคน ที่มาเล่นกับออมเลยนะคะสำหรับเกมนี้ออมก็มาเล่นโอเดตค่ะ เป็นมิฟ้านะคะ มาทุกคนเราจะมาเล่นกันนะคะ เพื่อนเราก็มีนาคารว้าวคิดว่าน่าจะได้อยู่นะคะ โอ้ทุกคนคะสัปดาห์หน้าออมจะไปกรุงเทพนะคะไปชลบุรีกรุงเทพก็ที่จริงอะอยากไปกรุงเทพอยากไปเอ่อตลาดเซฟวันโกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ยังไม่รู้นะคะว่าจะไปยังไง ขึ้นรถไฟอันนี้ยังไม่มั่นใจนะคะว่าจะไปยังไงแต่ว่ามีแผนจะไปกรุงเทพอาทิตย์หน้าค่ะทุกคนก็ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็สามารถมาทักทายกันได้นะคะอยากไปอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะมีงานก็เจอกันได้นะคะถ้าใครอยู่กรุงเทพมา
Welcome to Mobile Legends!
ทาง มาก็เดี๋ยวออมแต่ออมก็จะยังลง
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
คลิปอยู่ ไม่ได้ หายไปไหนนะ
Smash them! All troops deployed!
มาพาโอเด็กมาใส่นี้กัน
This sword is a gift.
นี่ นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมของเรานี่ทุกคนค่ะ ตอนที่ออมเล่นตาแรก
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
ไป ไม่รวมเล่นโหมดอะไร มันแบนสองรอบ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนเข้าโหมดอะไรก็ไม่รู้นะคะ แบบมันแบนแบบรวมกันแล้วก็ฝั่งละห้าก็เป็นสิบ
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
อุ้ย อุ้ย
First blood!
อุ้ยเกือบยึดขาไม่ได้ รอบนี้เรากดห้านะคะ เรามีมา ทิสเซีย
The best comes with surprise.
รู้สึกมีมาทิสแล้วก็อุ่นอุ่นใจค่ะอุ่นใจ ยึดขา เฮ้ย
An enemy has been slain.
อุ้ยมาต่อได้อุ้ยตาย
Ally has been slain.
อุ้ยนิดเดียวเองเฮ้ย มาทัน เพื่อ ไม่ได้ มานาหมด มานาหมด กลับดีกว่า เราจะสี่แล้วก็จะค่อยไปรวมกับเพื่อนนะคะ มาแล้วจ้า โอเดตถือคาถามาแล้วจ้า
The river, the bushes, the rocks,
วิ บน สี่แล้ว
all make me feel so
บนต้องการความช่วยเหลืออย่างแน่นอน
alive.
กลางเดือนแล้วอ่ะทุกคนรู้สึกเร็วจังเลย
Gather at the turtle!
อุ้ยยึดขา
True love is worth an adventure.
อุ้ย
Any adventure.
ยึดขาไม่ได้ด้วย
The enemy has slain the turtle.
อุ้ย นี่กลางร่มซะเลย
Slain an enemy.
ทุกคนว่าออมไปกรุงเทพเนี่
Hmm.
ย
Don't tell anybody that you can't swim.
มีที่ไหนน่าไป บ้างคะ เคยไปเอ่มเยาวราช แต่ว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ช่วงที่เขาเป็นแบบเปิด
Ult is not ready. Sometimes
ก็ แอบเสียดาย
I really miss the apple pies in the castle.
แต่ก็ได้กินของ อร่อยอยู่นะไปเยาวราช อุ้ยได้ อุ้ยไม่ได้ อุ้ย เลือดเด้ง อุ้ย
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
อะไรของจู โน่
It is beautiful.
เราไม่มีใครเฝ้าเลนกลาง เอา คาริต้ามาแล้ว อุ้ยมุดแล้วมันมุดแล้ว
You become what you ally has been slain.
กลางร่มแล้วนะจ๊ะหนี หนีให้ทันนะจ๊ะเอา อุ้ย
The best
อุ้ยได้
comes with surprise.
อู้
Double kill.
อุ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ เกือบตายนะคะ โดนป้อมยิง
Mega kill!
อืม คาริต้า
An ally has been slain.
เอื้อ ล่าง เหมือนล่างจะต้องการความช่วยเหลือจ้า
Ult is not ready.
อุ้ย นี่ยึดขา ยึดขาไว้ก่อน เอื้อตาย
The melody of swans.
เฮ้ย
Killing spree!
ไม่ตายด้วย หมายถึงตัวเองเนี่ย ไม่ตายได้ยังไง เฮ้ย เมื่อกี้แบบกลางร่มช่วยชีวิต
This sword is a gift.
กลางคาถาช่วยชีวิตนะคะ รอดเฉย มาทิสงงแน่นอน เฮ้ยอาจจะโดนแย่งโอ้
An ally has slain the turtle!
เพื่อนเล่นมาทิสเก่งนะเนี่ย
Ult is ready. Battle spell in cooldown. An enemy has been slain.
เอือ
Battle spell in cooldown.
เฮ้ย เอาหนูทำอะไรหนู คาริต้างงทำไมไม่ ลอย
Seen the dawn of Swan Lake?
ก็ไม่ลอย สิเพราะว่าเรามีชาลางนะ
It is beautiful.
เอายืดขาไม่โดน คาริต้าแรงอยู่นะ แต่ว่า
An enemy has been slain.
ก็บาง เฮ้ย จูโน่
Justice served.
เออเอออุ้ย
Mega kill!
แรงมาก โอ้โห แรงจงงง
Ult is not ready.
แรงจงงง
Your team destroyed a turret.
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะทุกคน เมื่อเช้าออมรู้สึกแบบหนาวๆแต่แดดแรง
You become what you believe in.
มาจ้ามาช่วยเอ็มเอ็ม
Enemy killing spree.
โอ้โห
Ult is not ready.
เฮ้ย
Team destroyed a turret has been slain.
อะไรเนี่ย
Battle spell in cooldown.
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
เราก็คือไม่ไม่ค่อยอยู่เลนตัวเองหรือเปล่า
Initiate retreat. Battle spell in cooldown.
โอเคเพื่อนบอกให้ถอย
Request Our turret has been destroyed.
เฮ้ย
Battle spell. The melody of
เอื้อ
Unstoppable! The bushes, the Ally has slain the
ว้าว
All make me feel so alive.
turtle. Our turret is under attack.
อื้อหือคาริต้าแรงจริง
Initiate retreat.
เอือ
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
เฮ้ยเฮ้ยยึดขา
Monster kill!
นี่โอ้โห
Request backup!
มาทิส มาทิสโหดมากเลยจ้า
True love is worth an adventure.
เอือ
Any adventure.
Ult is not ready.
เฮ้ย เฮ้ย เอื้อตายโดนป้อมยิง
I feel oh.
Ally has been slain.
อ้าว
An enemy has been slain.
โอ้โหโดน คาดิต้า
Godlike! An enemy has Initiate retreat!
เอื้อโอ้โห ถึก จริง
Ally has been slain.
ไม่มีใครอยู่กับมาทิสแล้วดูตายเอื้อมีป้อมแตกไหมเนี่ยไม่แตกน่าจะไม่แตก
Initiate retreat!
เอื้อไปเคลียร์เลนกลางก่อนละกันนะ
Your team destroyed a turret!
ตอนนี้เดียร์ลอดก็
Hmm.
กันบ้านเต็มที่จ้า
Don't tell anybody that I can't swim.
นะทำไมเหมือนไม่สบายอืม
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
เอาอีกแล้วไม่ คิด
You have been slain.
เราเข้าลึกไป
In the castle.
Initiate retreat! Ally has been... An enemy has been slain.
วิ โอ้
An enemy has been slain.
หาป้อม เลยนะ วู้วู้มาทิสวู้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 
Legendary!
วู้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 เอือตาย
Double kill.
วู้ ว้าวนา
An enemy has been slain.
ทาย
Request backup. Wiped out.
สุดยอด
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
Initiate retreat!
มาแล้วจ้า
Your team destroyed a turret! An ally has slain Lord! Ult is ready.
The best comes with surprise.
เอาอีกแล้วเฮ้ยเว้ยกดผิด
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
อุ้ยมันจะมุด แล้ว
It is beautiful.
อาริต้ามันจะ มุดแล้ว
You have slain an enemy!
อุ๊ย
Ult is ready.
เฮ้ย เอื้อดูเลือดเลือดเลือดเลื โอ้โห
Killing spree! Double kill!
ว้าไม่ธรรมดานะคะทุกคน
Your team destroyed a turret!
This sword is a gift.
เจ็ดวิกับเลือดอันน้อยนิด
Legendary!
อุ้ยคน
Double kill! Your team destroyed a turret!
ว้าว เป็นไปได้ทำไมเพื่อนเราเสียไปแล้ว
Justice served!
Ally has been slain. Ult is not ready.
อุ้ย
Enemy double kill. Ult is not ready.
As I feel old.
มันดูดเลือดได้ค่ะทุกคน
Ult is ready.
โดนตัดเลือด โอ้โห โอ้โห วิบวับวิบวับ โอ้โห ไม่ตาย วิบวับ ไม่ตาย
Your team destroyed a turret.
โอ้โห สุดยอด
You may laugh when I say this, but I want to
Shut down.
โอ้
decide my own destiny.
แรงจริงแรงจัง
You have slain an enemy.
นี่ โดนไอเท ม
Initiate retreat.
No one is worthy of any of it.
ม่วงเข้าไปสร้อยม่วงเข้าไป
Our turret has been destroyed.
งงเลย งงเลยนะคะทุกคน
Our turret is under attack.
เลือดลบหกหก
The river, the bushes, the rocks,
Our turret has been destroyed.
all make me feel so
กัน
alive.
ล่าง ดันล่างจ้า
The melody of swans!
ว้าวว้าว มุด
You have slain an enemy.
มุดไม่ทันงงเลยดิต้างงเลยโอซาคาเรต้าไม่คิดว่าจะใช้มุกนี้
You become what you believe in.
Ally Initiate retreat.
อุ้ย อุ้ย
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
อุ้ย
Initiate retreat.
อุ้ย
Flame.
กดไม่ทัน
The castle.
โดนจูโร่งัดก่อนงง
No.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Legendary!
อุ้ยมันแข็งอาลิส
Initiate retreat! Ally has been slain.
ใช่ไหมชื่ออาลิสใช่ไหมเราอะอาลิส
Battle spell in cooldown.
อยู่ๆอาลิสก็แข็งว่าแต่ว่าเราก็รักษาป้อมกลางไว้ได้ดีนะคะเพื่อ
The enemy has slain Lord.
อื
Battle spell in cooldown.
ม เอาละทุกคนอืม
Our turret is under attack.
เฮ้ย
Our turret has been destroyed.
ทำไม กดไม่ค่อยไป
You have slain an enemy.
เฮ้ย กดไม่ไป
You have been slain. Initiate retreat.
เหมือนมันปิง
Ally has been slain.
เอื้อตายหมดเลย
Initiate retreat.
หลอดก็มา
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
หลอด ก็มา หน้าบ้านแล้
Hang in there.
วคง
Hang in there.
Our turret inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
อื้อหือ
Our turret has been destroyed.
ไม่น่า ไหว
Our base is under attack. Ally has been slain.
เกิดไม่ทัน
Defeat.
เกิดไม่ทันนะทุกคน อาร์ ไอ พี อาร์ทิสของเราแบกหลังค่ะ โอเคค่ะทุกคน สวัสดีวันศุกร์หรรษานะ คะกับ
Let's hear from the crowd.
โหมด
Make some noise for yours truly.
แรงค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนกันบ้างคะก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ออมไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า